ฮัลโหล
แต่คนลาวไม่ค่อยถือตัวนะ
ไม่ค่อยถือตัว
ผมก็ไม่ค่อยถือตัว <laughs> ไม่ใช่แค่คนลาวแต่เป็นไรพี่ก็เลี้ยงลูกให้ผมแล้วกัน สวัสดีครับผมบี้ KPN นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์วัฒนธรรมไทยทรงดำนะครับซึ่งนั่นก็คือจังหวัดเพชรบุรีนั่นเองนะครับครั้งนี้ผมร่วมกับโครงการคนหล่อขอทำดีนะครับนั่นก็ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วย แล้ววันนี้ผมก็มี mission นะครับเป็นคนหล่อช่วยชุมชนนะครับวันนี้ผมจะทำอะไรบ้างตามกันดูกันเลยครับ และผมได้ยินมาว่าที่ศูนย์วัฒนธรรมไทยทรงดำนะครับมีกิจกรรมหลายๆอย่างให้เรียนรู้และได้ทำด้วยนะครับผมเห็น พี่ๆเขาทุกคนเหมือนยืนเตรียมตัวเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ เราไปดูกันดีกว่า Come on โอ้โหชุดสวยมากเลยแนะนำตัวอีกทีผมน้องบี้นะครับวันนี้ดีใจที่ได้มา
ครับ
ที่นี่นะครับ
ตรงนี้เป็นศูนย์วัฒนธรรมไทยทรงดำเขาย้อยนะครับ
ครับ
ก็เป็นศูนย์วัฒนธรรมที่อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยทรงดำนะครับกลุ่มชาติพันธุ์ไทยทรงดำ
อยากทราบว่าคือเสื้อผ้านี่คือชีวิตประจำวันที่สวมใส่ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
ทำไมกระดุมเยอะจังเลยครับผมเห็นมีเยอะมากเลยครับ
สมัยก่อนเนี่ย คนในทรงดำถ้ามีกระดุมเยอะถือว่ารวยเป็นเงินแท้สมัยก่อนแค่21 เมตรนะครับ
อุ้ยอย่างนี้พี่ก็เป็นคนรวยเหมือนกันแหม รวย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 ฮะรวย
ไหนๆก็มาศูนย์วัฒนธรรมไทยทรงดำแล้วก็แต่งตัวเป็นไทยทรงดำ
ครับผม ไอ กระดุมนี้ก็เม็ดเยอะเหมือนกันนะ
เงินผสม
อ๋ออันนี้เงินผสมทำไมเอาเงินผสมให้ผม สวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ยต้องพูดว่า
ครับถ้าสวัสดีก็สอหาวขั้น
สอหาวฮั่นผมชื่อ
หาจือ
สอหาวฮั่นฮาจือบี้ครับ อ่ะเร็วไหม เร็วไหมผมสอนภาษาจีนให้ไหมครับ นี่คือกิจกรรมอะไรครับ
อันนี้คือเรียกว่ากิจกรรมการอินกรฟ้อนแคนเป็นกิจกรรมของหนุ่มสาวไทยทรงดำโดยมีลูกช่วงเนี่ยฮะเรามาคนละลูกให้คนละลูก
ยังไงครับ จะอยู่กันหลายๆคนเลย
ใช่
แล้วเราก็โยนให้คนที่เราชอบ
ใช่
แล้วเราโยนให้เขาแต่เขาไม่ชอบเรา
เขาก็ไม่รับ
ไม่รับก็หล่นพื้นไปเลย
ใช่
เอ้ยตื่นเต้นเดี๋ยวผมจะย้ายมาอยู่ชนเผ่านี้แต่ไม่ทันแล้วมีลูกแล้ว ไว้คราวหน้า
การโยนเนี่ยเราก็มีการร้องขับสายแปลงหยอกล้อกัน
โอ้ยหยอกล้อกันด้วยก็คือฉันโยนให้เธอ น่ารักอ่ะ วันนี้ตัวเลือกเยอะเลยฮะ
ยกมือ
อุ้ยขอโทษเนี่ย โยนยากนะไม่ได้โยนง่ายๆนะอันนี้ต้องฝึก โดนจีบตลอดเลยอ่ะบ้าเขินนะ ก็คือจีบกันติดแล้วเขาก็
ไปเอาคู่เราเนี่ยไปลำแคน
เต้นลำ
ใช่ใช่
เต้นยังไงฮะ เป็นยังไงฮะ แล้วเวลาน้าลอยแต่ก่อนก็ แฟนน้าลอยก็จีบอย่างนี้เหรอ ไม่ได้จีบกันเหรอ วันนี้ก็สนุกกันมาก แล้วก็รู้สึกว่าวัฒนธรรมแบบนี้มันเป็นอะไรที่มันตรงมาก มันแบบมันไม่ต้องมีอ้อมค้อมอะไรมาก มันชัดเจนดีผมชอบ
ลงเฮือนนี่ไปขึ้นไหลนาลงเฮือนนี่
ปอนครับตอนนี้เราคือมาชมคือการทอผ้า
ครับ การทอ ใช่อันนี้ทอผ้าพื้นเป็นผ้าดำเอาไว้ตัดเสื้อตัดกางเกงตัดเครื่องนุ่มห่มไทยทรงดำส่วนมากผ้าพื้นจะเป็นสีดำ
คุณป้านี่คือวันหนึ่งทำได้ประมาณยาวแค่ไหนครับ
จะได้2 เมตรไหม
2 เมตรเหรอครับ
ประมาณ
ดูสิทำอย่างนี้ซ้ำๆแล้วก็ทีละเส้นอ่ะ
ใช่
โอ้โหทีละเส้นแต่งานทอผ้าก็เป็นงานผู้หญิง
มันก็เป็นรอย ใช่ผู้หญิงไทยทรงดำทุกคนจะมีสามีได้ออกครอบครัวได้ต้องทอผ้าเป็นเย็บผ้าเป็น
ผู้ชายทำไหมครับ นั่งห่างต้องนั่งใกล้ขึ้นไหม
ก็นั่งใกล้ให้มันกระชับอ่ะ
พี่บี้ขยับไปไหม
อ๋อโอเค
มันจะได้กระชับจะได้เหยียบปลายจะได้หนัก
บี้จับปลายมาจับปลายก็สวย อันนี้เรียกก็สวยเนี่ย
แทกเลยค่ะ
แล้วก็ต้องสลับขาไหมฮะ
เหยียบก่อน
ด่านทอผ้านะครับก็ได้รู้จักคือรู้ว่าผู้หญิงเนี่ยเหมือนงานบ้านของไทยทรงดำเนี่ยไม่ได้ง่ายเลยก็หลายๆอย่างก็ต้องทำด้วยตัวเองทำเสื้อด้วยตัวเองนี่อันนี้เป็นอะไรที่ผมรู้สึกเซอร์ไพรส์มากก็รู้สึกว่าได้อะไรมาความรู้มาเยอะมาก ว้าวหอมมากเลย
ใช่ครับ
วันนี้เราทำอะไรทานดีครับ
วันนี้เรามีแกงหน่อส้มแกงหน่อไม้ดองใส่ไก่
อ๋อวันนี้ผมทำ ไม่ค่อยทำอาหาร <laughs> ไม่รู้จะดีไหม
หัดเอาไว้
หัดเอาไว้เนาะ
ใช่หัดเอาไว้
ใส่หมดเลยนะ
ใส่ให้หมดเลย
ได้จ้ะ
นี่เรียกว่าอะไร
หน่อไม้ดอง
หรือเรียกว่าหน่อส้ม
หน่อส้ม
หน่อส้ม
หน่อส้มทุกคนนะนี่
ต้อง
สำเนียงสำเนียงได้
คือหน่อส้ม
แล้วน้องฟ้าไม่มาเหรอ
น้องฟ้าครับนั่นเมียในละคร
เครื่องแกงใส่ก่อน
ป้าต้องถามกุ๊กกิ๊บ นะนี่คือเรียกว่า
อันนี้ เจืองแกง
เจืองแกงส้ม
เหมือนเครื่องแกงเจืองแกงส้ม เจืองแกงส้ม
พอไหม พอยัง
เจืองแกงส้ม
ไก่ใส่หมดเลยนะ น่ากินมาก นี่คือตำโคกครั้งแรกนะเนี่ย ไม่เคยเลยอ่ะ ไม่ค่อยทำกับข้าวฮะผมอย่างมากทำกับข้าวให้เด็กๆกินกับข้าวเด็กๆก็ไม่ค่อยยาก ภรรยาเนี่ยเขาชอบตำครับ ตำส้มตำอะไรอย่างเงี้ย
ภรรยา
แฟนครับแฟน
ไม่ใช่เมียนะ
เมีย เมีย
มีลูกกี่คน
สองคนครับ
โอ้ยังรออยู่เลย
อืม
เนาะ
สองเมียสองคนด้วย
ฮะ
ฮะล้อเล่นครับ แล้วอันนี้คือมันจะตำออกมาสุดท้ายมันจะเป็นอย่างนี้ เ
อ่า
เป็นแบบในถ้วยนะ
ป็นน้ำพริก
อ่านี่ไงแต่ถ้าเราใช้ยกปั่นไม่อร่อยถ้าโขลกนี่อร่อย
คือปกติเนี่ยผมก็จะไม่ค่อยได้ทำอาหาร ผมจะทำเล็กๆน้อยๆให้กับลูกทานอะไรอย่างเงี้ยครับแต่วันนี้ได้มาทำเองซึ่งรู้สึกว่าแกงหน่อส้มเนี่ยก็ไม่ได้ทำยากมาก ดีอะเผ็ดไหมเนี่ย โอ้แกงนี้เผ็ดกว่า แกงนี้เผ็ดกว่าแจ่วอีก วันนี้เรามาเที่ยวที่ศูนย์วัฒนธรรมไทยทรงดำนะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆสำหรับผม
ครับ
ใครที่มีโอกาสเนาะที่ไม่รู้ว่า เที่ยวไหนดี จริง ๆ ในเมืองไทยเนี่ยก็มันมีอีกหลายที่ที่เราสามารถที่จะไป หาความรู้ได้ แล้วก็หาความสุขได้ เอาละครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ถ้ำเขาย้อยนะครับ สวยมากๆอ้าวอินเสิร์ตขึ้นไปหน่อย ในถ้ำเขาย้อยเนี่ยเป็นภูเขาที่มีหินขนาดใหญ่นะครับ ภายในถ้ำเนี่ยจะมีพระพุทธไสยาสน์และองค์พระพุทธรูปปางต่างๆ ให้สักการะด้วยนะครับ รัชกาลที่ 4 เนี่ยขณะออกผนวดได้เสด็จธุดงค์มาที่นี่ และประทับนั่งกรรมฐานอยู่ภายใต้ถ้ำแห่งนี้อยู่ตั้งหลายคืนเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้เราเจอ คุณลุงอะไรครับ
ผมชื่ออำนาจผู้เงินครับเป็นลูกลุงถนอม
อ๋อพี่อำนาจ
นะครับ ครับผม
ผมเรียกพี่อำนาจแล้วกัน
ได้ครับ
ที่นี่มีกี่ไร่ครับ
ตรงนี้10 ไร่ครับ
10 ไร่แล้วกว่าต้นตาลเนี่ยจะออกผลเนี่ยประมาณปลูกกี่ปีครับ
นะครับ ประมาณ12 ปีจะเริ่มออกช่อออกผล
12 ปีเลยเหรอ
ครับผม
แล้ววันนี้ผมอยากจะให้พี่อำนาจเนี่ยสอนผม
ได้ ก็เดี๋ยวขึ้นตากับผมไหมล่ะ
ฮะ ได้เหรอ
ได้
ยากไหมครับ
ไม่ยาก
มีบันไดไหมครับ
มีของผมมีบันไดขึ้น
ได้อย่างนี้ได้ ขึ้นจริงไหมครับ
จริง
มา
ผมพูดจริง
ไป ลอง นี่ครับตอนนี้ผมเป็นลูกมือของพี่อำนาจนะครับ โหตื่นเต้นมากอะชอบทำอะไรแบบนี้มาก ผมเห็นแล้วครับ แล้วผึ้งนั่นคือผึ้งหรือเปล่า
พึ่งครับ
ไม่เคยโดนผึ้งต่อยไหมครับ
ทุกวันเลยพึ่ง
เอ้าแล้วทำไมเรา
จะลองไหมล่ะ
แต่ผมดูพี่ก่อนได้ไหม
ได้
โอ้โห โอ้โห อุ้ย อ๋อโชว์อ่ะ ง่ายครับ อุ้ย พี่อำนาจผมเชียร์พี่อยู่นะ โอ้ยเริ่มสั่นแล้ววะ แต่เป็นไรพี่ก็เลี้ยงลูกให้ผมแล้วกัน สูงนะเนี่ย ฮัลโหลกะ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  พี่อำนาจอย่างนี้คือเราต้องรอกี่ชั่วโมงครับ
ก็พรุ่งนี้ประมาณสัก6 โมงเช้าขึ้นไปเก็บ
พี่อำนาจพาผมไปทำอะไรต่อดีตอนนี้
ใส่ไฟ
ใส่ไฟอะไรครับ
เคี่ยวน้ำตาล
โอเคไป
ไปชอบใส่ไฟไม่ใช่
ยากไหม
ไม่ยาก
นะครับตอนนี้เราต้องผมอยากรู้ว่าขั้นตอนนี้กว่าที่จะเป็นขวดอย่างเงี้ย
ครับ
ต้องทำยังไงบ้าง
เราก็เก็บที่ไปรอไว้แบบเมื่อสักครู่
ครับ
แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆ
1 2 3โอ้ร้อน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 คือตอนนี้มันยังร้อนมากเลยนะครับทุกคน อร่อยเนาะ ทานแล้วมันดีกับสุขภาพยังไงบ้างครับ
คือน้ำตาลพวกนี้มันเป็น น้ำตาลผลไม้ เป็นน้ำตาลเชิงเดี่ยว นะครับมันเป็นน้ำตาลที่ให้ประโยชน์กับร่างกาย ไม่ค่อยก่อเบาหวาน
วันนี้ขอ10 ขวดนะ
ได้ จะจัดไป
ขอบคุณมาก
แต่ช่วยผมขึ้น2 ต้น
2 ต้น
ผมให้ฟรีเลย
เอาไม่เป็นไร <laughs> ผมซื้อดีกว่า <laughs> จบสำหรับทริปจังหวัดเพชรบุรีนะครับนี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมได้มาก็รู้สึกว่าอบอุ่นมากๆแล้วก็ได้เห็นรอยยิ้มของ ป้าๆยายๆลุงๆคุณตาทุกคนเนี่ยก็รู้สึกอุ่นใจมากๆมีความสุขมากครับก็เป็นอะไรที่ผมไม่เคยได้ทำนะครับสุดท้ายก็อยากจะเชิญชวนคนไทยเนี่ยมาเที่ยวกันที่เพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีครับผมเชื่อว่ามีอีกหลายๆที่นะครับที่ผมไม่ได้ไปแต่ผมเชื่อว่ามีอีกหลายที่ที่น่าเที่ยวนะครับเอาละครับแล้ววันนี้พี่ต้องขอบคุณโครงการคนหล่อขอทำดีนะครับที่ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับและวันนี้ mission ของผมนะครับคนหล่อช่วยชุมชนนะครับก็ถือว่า complete มากๆนะครับคนต่อไปนะ EP ต่อไปจะเป็นคนหล่อคนไหนนะครับที่จะไปช่วยชุมชนอะไรรอติดตามนะครับบ๊ายบาย ผมนอนก่อนนะเจอกัน ไปเจอกัน